สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอด ดั้มTeam เช่นเคยนะครับ อ้าวจบแล้วนะครับบ่อที่เมื่อวานขุดครับ จบเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนที่จะจบบ่อนั้นปุ๊บ มีงานจ็อบมาอีกแล้วครับ ไอ้บ่อที่เราขุดน่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงพุ่มไม้ฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอดีได้งานชั่วโมงต่อครับ ก่อนที่จะย้ายเจ้าก้านยาวไปทำงานอื่นต่อฮะ นี่ก็ไม่ทำอะไรฮะ ขุดบ่อน้อยๆ เอาไว้เลี้ยงปูเลี้ยงหอยมั้ง เห็นเจ้าของ ต้องการอยากจะทำคอกเป็ดคอกไก่ครับ ไอ้คันว่าจะซื้อดินผมมาลงน่ะ บอกว่า หมดเยอะ จ้างแม็คโครสักสองชั่วโมง ยังเหลือกว่าว่างานอ่ะแล้วแต่ครับ ดินผมมีอยู่ใกล้ๆมาเท เนี่ยจากตรงนู้นมาเนี้ยไม่เอา จะเอาแม็คโครครับว่างั้น ว่าถ้าซื้อดินเป็นเที่ยวน่ะ ไม่เอา เอาแบบนี้ดีกว่า จ้างแม็คโครฮะ นี่ หัวหน้าแม่กำลังเก็บทางให้เรียบร้อยครับนี่ เก็บแล้ว ไปไหนมาไหนเขาจะไม่ด่าเราตามหลังได้ฮะ ทางเขาเป็นยังไง เราก็ต้องกลับคืนสู่สภาพเขาฮะ ผมว่าแถมดีกว่าเดิมนะ มาใหม่ๆนี่ ทางเส้นนี้แคบนะฮะ เป็นทางสำหรับรถอีแต๊กวิ่ง ทีนี้ผมมาขยายให้กว้างไง ขยายให้กว้างแล้วก็ตอนสุดท้ายก็มาให้เขาเอาดินมาเสริมครับ เสริมแล้วทีนี้ก็เอารถไถเก็บอีกทีหนึ่ง เก็บอีกทีหนึ่งครับ ย้ายเขาว่าเราครับ ทางเขาเป็นยังไงมายังไงเราต้องทำให้เขา ผมว่าดูดีกว่าเดิมเยอะเลยทางอ่ะ ทีนี้สบายเลย ปิกอัพก็ได้ ไม่ว่าแต่ปิกอัพเลย สิบล้อก็วิ่งผ่านได้ครับ ต่อไปนี้ทางเข้าสวนกว้างเลย นี่ อย่าให้ดูฮะ ดินในพื้นนาเราก็เก็บมาให้นะ ทำให้เรียบร้อยครับ อย่าให้เขาว่าเรา เขาอุตส่าห์ให้เราผ่านทางก็ถือว่าบุญแล้ว ถ้าไม่มีทางนี้ก็บ่อลูกนั้นก็คงจะไม่ได้จบง่ายฮะ ถ้าวิ่งในนานี่มันยาก ตอนช่วงนั้นที่ผมขุดได้วันเดียวอะฝนมันตก ฝนมันตกหนัก นี่ธรรมดาผมวิ่งตรงนี้นะ ในพื้นนา มันตกหนักน้ำขัง พอน้ำขังเสร็จแล้ววิ่งไม่ได้ ไม่มีทางไปฮะ นอกจากขอทางเขาตรงนี้ฮะ ทำที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ฮะ ขุดไม่ลึกครับ บอกว่าเอาไม่ลึก เผื่อเลี้ยงหอยเลี้ยงปูครับว่างั้น เอา นี่ ตักเวียงตักเวียงเอาเลยฮะ เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวค่อยไปเกลี่ยทีหลังเอา ไปกองไว้อย่างนั้นแหละ กองไว้ก่อน โอ้ เสียเต้ยจับเวียงเลยเวียงเลยฮะ จับเวียงเอาเลยเวียงเอาเลย เดี๋ยวค่อยไปเกลี่ยทีหลังหรือไง ผมกะไว้ว่าประมาณชั่วโมงก็น่าจะเสร็จนะบ่อน้อยๆขนาดนี้ ชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงเต็มที่ รับจ็อบก่อนครับหาค่าน้ำมันก่อน ก่อนจะไป โรงงานใหม่ฮะโรงงานที่ใหม่ฮะ ไม่เน้นสวยบอกว่า เน้นเร็วเน้นไวฮะ เจ้าของบอกว่า เอาเลยเอาให้มันเร็วๆอ่ะดีไม่เน้นสวยฮะว่างั้น อืม สิเต้ก็เลยจับเวียงเลยครับจับเวียงจับเวียงเอา ความลึกก็ประมาณนี้เท่านี้แหละประมาณเมตรนิดๆ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าไม่ดินไม่พอค่อยมาล้วงเพิ่มเอาฮะ ไม้นี่ปักไว้ให้เรียบร้อยเลยนะ อืม หัวหน้าแม่ก็เก็บรายละเอียดครับเก็บนี่เก็บทางอยู่บักต่อซูโม่ยังไม่มาเลย เขาหนีก็ไปหมดแล้ว วัวหกล้อหนีไปหมดแล้วแต่ตัวเองยังไม่มาครับรู้อยู่ว่าตอนเช้าๆนี่แม็คโครทำงานชั่วโมงอยู่ ก็เลยยังไม่มา <laughs> เดี๋ยวคงจะมาสายๆหรอกรู้อยู่แม็คโครทำงานชั่วโมงอ่ะหัวหน้าแม็กก็เก็บครับพื้นนาเราก็เก็บให้นะ บรรดาพวก หกล้อดำแคะดินใส่พื้นนาเขาเป็นกองกองไว้ เราก็ปรับให้รู้อยู่ว่าต้องมาไถนาอยู่แล้วหว่านข้าวอยู่แล้วแต่เราทำอะไรก็ต้องทำให้มันเรียบร้อยครับอย่าให้เขาว่าเรา นี่ดินที่แคะกระดาษดำลงพื้นนาเราก็ปรับให้ฮะ ปรับให้หมดเลยเก็บให้หมดรายละเอียด เนี่ยความลึกเอาแค่นี้นะ อยู่ประมาณเมตรหนึ่งฮะ ไม่ต้องแต่งไม่ต้องอะไรเลยว่างั้นขุดเอาดินอย่างเดียว ขุดความลึกประมาณเมตรหน่อยๆนี่แหละ ไม่ต้องแต่งให้มันสวยงามหรอกครับว่างั้น เอาดินอย่างเดียวฮะ ก็น่าจะสูสีกับหัวหน้าแม็กหัวหน้าแม็กน่าจะเสร็จก่อน น่าจะปรับทางเสร็จก่อนเรียบร้อย พอเสร็จแล้วก็ต้องขึ้นไปเกลี่ยนะ แต่เรื่องเกลี่ยดินเนี่ย แป๊บเดียวฮะ ไอ้ขุดนะใช้เวลานานกว่าฮะ ไอ้เกลี่ยเนี่ยแป๊บเดียวฮะ เกลี่ยดินแป๊บเดียว นี่ เดี๋ยวดูหัวหน้าแม็กก่อน อ๋อ เก็บดินที่มันไหลออกจากข้างทาง แล้วก็ดันเสยขึ้นไปครับ เสยขึ้นไป แล้วก็ดันดินกบทางอีกทีหนึ่งหัวหน้าแม็ก ดินที่มันไหลลงไปในร่องยางนะ ตอนที่เราเสริมดินน่ะ มันไหล ก็เลย ต้องดันขึ้นมาฮะ ดันขึ้นมา พอดีกำลังจะเอางัวไปนาฮะ นี่ ดินที่เราเสริมไว้นะฮะ เวลาดันปุ๊บมันไหลลงมาข้าง ลงมาในนาฮะ นี่เราก็ดันขึ้นให้ ดันขึ้นให้ ทีนี้เราก็ปรับอีกทีหนึ่ง โอ้โห ทีนี้ทางเสมอเริ่มเลย เสมอกันเลยฮะ ไม่ทำขนาดนี้ ถ้าพูดมาไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนะ <laughs> ถ้าเจ้าของบ่นนะผมไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรเลยฮะ ทำให้ดีขนาดนี้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวคอยติดตามครับว่า รับจ็อบหาค่าน้ำมันเนี่ย แล้วย้ายไปลงงานที่ไหนต่อ เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ